สวัสดีค่ะ พบกันกับแก่นขวัญฟาร์มไก่ไข่กำแพงเพชรนะคะ วันนี้พามาชมน้องไก่นะคะ อันนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่าย น้องไก่ก็จะกินอาหารหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราทางฟาร์มเราจะให้อาหาร คือเวลาสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ อาหารน้องเขาก็หมดแล้ว แล้วไข่เขาก็ได้มาแล้วนะคะ น้องหน้าตาสดชื่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม อืม อันนี้เต็มสามเลยนะคะ กรงหนึ่งเราจะมีอยู่สามตัวนะคะ แต่ คุณลูกค้าคะ เห็นไหมคะ คอกนี้ คอกนี้ไก่สามตัวนะคะ แต่ไข่เขามีอยู่สี่ฟองนะคะ อันนี้จะเป็นความสมบูรณ์ของไก่นะคะ เพราะว่าเรามีเสริมแหนแดงให้น้องไก่ทานด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะสามขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะทานไข่สดๆ ทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ